สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
พบกับพวกเราทีม
ะ สองค่ะ
สองค่ะ
วันนี้พวกเรามากันอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอเสริมงามนะคะเป็นร้านอาหารของลูกค้าปุ้มเองนะคะ
ครับ
ชื่อว่าร้าน
กินกลางนาค่ะ
กินกลางนาครับผม เดี๋ยว
I just wanna have fun, clap my hands, turn around
อ่า เราพาไปคุย กับลูกค้ากันก่อนครับเนาะ
ใช่ค่ะ
now and dance, dance, dance.
เรา
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I, I, I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands,
เจ้าวัน นี้เฮาก็อยู่กับปีเก๋นะ
turn around now and dance, dance, dance.
เจ้าเจ้าของร้านกินกลางนานะเจ้าเนาะเดี๋ยวฮื้อปีเก๋แนะนำตัวก่อนนะเจ้า
I just wanna,
เจ้า หวัดดีเจ้า ปี้เก๋ เจ้าของร้านกินกลางนาเจ้า ร้านตั้งอยู่ตี้บ้านน้ำหลงเสริมงาม ถนนเสริมงามลี้เจ้า ก่อนถึงแยกไปสบปราบประมาณหนึ่งร้อยเมตรเจ้า
ปีเก๋นะเจ้าเป็นลูกค้าเก่าตีเคยออกรถกับปุ้มอยู่แล้วนะเจ้าเนาะเฮาออกรถด้วยกันมาประมาณเจ็ดปีแล้วนะเจ้าเนาะแล้วก็รถตีใจงานปีเก๋ใจงานเป็นยังไงพังเจ็ดปี
เจ็ดปีเจ้า ใจ ใจดีเจ้า ใจดีปกติเลยเจ้า ซื้อของรับส่งลูกไปเที่ยวไปไหนได้หมดเจ้า
อืมก็ยังก็ยังใจงานอยู่แต่กะผ่อนผ่อนหมดแล้วเนาะ
ใจงานปกติ หมดแล้วเจ้า
เอาแหมไม่หมอ <laughs> เอาแหมกันหมอ
<laughs> เจ้าเดี๋ยวรอ รอเปิดร้านไปสักพักเนาะ เพราะว่าปี้เพิ่งเปิดร้านนี้ได้ประมาณสักห้าเดือนเจ้า
อ๋อแต่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยเจ้าแหละ
เจ้า ใจผลตอบรับดีเจ้า
เพราะว่าร้านก็ลมลื่นเนาะ
ใจเจ้า
ขนาดหน้าฮ้อนนะเจ้ามีสปริงเกอร์เปิดอยู่ตลอดบ่ต้องห่วงว่าจะร้อนนะเจ้าเนาะเย็นสบายเจ้า
เจ้า เจ้า เน้น
แล้วขอเมนูแนะนำ
ร้านปี้นี่จะมีหลากหลายเมนูเนาะ แต่ว่าหลักๆเลยที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งก็จะมีพวกลาบส้า แกงอ่อม แล้วก็ต้มแซ่บ เม็ดแล้วก็เมนูเด็ดสุดก็คือปลาทอดสมุนไพรเจ้า เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยเขาจะเป็นสมุนไพรที่เขาปลูกเองเจ้า
ปลูกเองที่บ้านเลยแม่นกะเจ้า
ที่บ้านเลยเจ้าบ่ได้ซื้อเลยเจ้า
ก็คือบะหมี่สัน
บ่มีเลยเจ้า เพราะว่ายายจะดูแลเองเลยเจ้า
เจ้าเนาะ
เจ้า
เด็ดสุดเลยอันเดียวกับขอเมนูตีปีเก๋ว่ามาเนาะเอามาให้ชิมก่อนนะ
เจ้า ได้เจ้า
เจ้า
I just wanna
ได้เจ้า
เนาะ
have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I, I, I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I, I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna, I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now.
อ่ากับข้าวมาแล้วเจ้า
I just wanna, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance.
เจ้า
I just wanna, I wanna Round. I just wanna have fun.
มาแล้วเจ้ากับข้าวทางร้าน เดี๋ยวฮื้อพี่เก๋แนะนำแต่ละเมนูว่ามีอะหยังพ่องนะเจ้าเนาะ
เจ้า อันนี้ก็เป็นเมนูลาบ ลาบของตังร้านนี่จะทำน้ำพริกเองเลยเจ้า ตำน้ำพริกเองนะเจ้า แล้วก็อันนี้ซ่า แล้วก็สุดเด็ดสุดปลาทอดสมุนไพรเจ้า สมุนไพรจุกๆ <laughs> แล้วก็ตำรวมทะเล
จุก
แล้วก็น้ำตกหมู แล้วก็ตัวนี้แกงอ่อมเจ้า แกงอ่อมก็น้ำพริกทำเองเจ้าเจ้า
ทำเองเหมือนกัน
แล้วก็ต้มแซ่บเนื้อเจ้า แล้วก็ลาบคั่วหมูเจ้า เฟรนช์ฟรายอาหารทานเล่นก็มีเจ้า
ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นเมนูเด็ดของตางร้านตีปิเก๋แนะนำฮื้อตังของเฮาได้ฮับทราบกันนะเจ้า และเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้าสำหรับกับข้าวร้านปิเก๋วันนี้นะเจ้าบอกเลยว่าถูกปากพนักงานมากเลยเจ้าหมดทุกอย่างราคาย่อมเยามากเลยเจ้าสั่งไปเยอะมากหมดบัตรเท่าไรเองนะเจ้าเนาะสำหรับวันเนี้ยก็ขอปิเก๋ฝากร้านด้วยนะเจ้า
เจ้า สำหรับไข่ที่ผ่านไปผ่านมาเส้นเสริมงามลี่นะเจ้า แวะได้เจ้าร้านกินกลางนาเจ้า รับรองว่าอาหารอร่อยราคาบ่แพงเจ้า แล้วก็ติดจอดรถกว้างขวางเจ้า สามารถติดต่อเบอร์โทรได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สอง สี่ สอง และเพจของร้านก็คือกินกลางนาที่นี่แอดที่นี่นะเสริมงามเจ้า จุดจุดเด่นก็คือเฮาอยู่กลางนาจะเป็นซุ้มมุงค้าเจ้า
สำหรับวันนี้กะขอบคุณพี่เก๋นะเจ้าฝากกดติดตามเพจของบริษัทตัวนะเจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า
แล้วก็ช่อง YouTube อีกหนึ่งทางนะเจ้าเนาะ